พูดถึงเกมนี้หน่อยพี่สามแต้มสำคัญเลย
ก็มันจริงๆเราต้องก็ต้องแพนเอาสามแต้มนะเพราะว่า
ครับ
เป้าหมายเราเราต้องการเลื่อนชั้นนะนะ แล้วก็ด้วยอันดับตารางคะแนนและฟอร์มการเล่นเราก็เราก็ค่อนข้างเหนือกว่าแล้วเล่นในบ้านด้วย แล้วก็เรามาจังหวะดีด้วยครับเราเขามาโดนใบแดงทำให้เราเล่นง่ายขึ้น
ครับ
ก็เลยทำให้เด็กเอ่อเล่นง่าย
เออได้แผนใหม่ด้วยผมเห็นเอากองหลังขึ้นไปยืนหน้าด้วย
ก็ก็แผนไว้ตั้งแต่ก่อนก่อนแข่งอยู่แล้วมีการฝึกซ้อม
ครับ
เราไม่ได้แบบนึกออกก็จะใส่เราซ้อมนะเราซ้อมเอากองหลังมาเป็นหน้าซ้อม ซ้อมวิธีการอยู่แล้วใครจะต้องมาแทน
เพื่อได้ผลการแข่งขัน
เอาไว้ฉุกเฉินใช่ใช่ใช่เป็นบ่อยครับทำบ่อย
พี่ ครับพี่ธงพูดถึงอีกสี่เกมที่เหลือหน่อย เอาจริงๆเท่าที่ดูโปรแกรมมานครปฐมก็ถือว่าไม่หนักเท่าไหร่นะ มีหนักแค่ตราดเกมเดียวพี่
ใช่ครับก็ เราก็คงจะต้อง พยายามเก็บสามแต้มให้หมดนะ
ครับ
เอ่ออย่างเกมเจอตราดเนี่ยต้องดูว่า แต้มเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่า head to head เราดีกว่าตราดเราเล่นในบ้านแน่นอนถ้าเราถ้าเราเสมอแล้วจบด้วยแค่แต้มเท่ากันเนี่ยเราก็จะเราอันดับเราจะดีกว่าเขาเราก็ไม่ได้รับลูกที่เสีย
ครับ อืม
แต่ถ้าแต้มเราตามเราอาจจะต้องเร่งจนถึงชนะเลยเป้าหมายเอาถึงชนะเลยก็ต้องดูว่าสถานการณ์
ครับ
สัปดาห์หน้าเนี่ยจะรู้แล้วว่ามันเป็นแบบไหนเป้าหมายที่เล่นกับตราดจะต้องทำยังไง
อ่า ครับพี่พี่ธงพูดถึงถ้าถ้าเกิดสมมติเลื่อนเลื่อนชั้นหน่อยพี่ความพร้อมของทีมมันเป็นแค่ไหนเพราะพี่ก็อยู่ที่นี่มานานพอสมควร
พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแฟนบอลไม่ต้องกังวลครับไม่ว่าจะเป็น สถานที่ การผ่านเกณฑ์ของไทยลีก เราทำ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ากับ licensing เรียบร้อยผ่านหมดนะครับไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
อยู่ที่ว่า พวกเราจะทำได้ตามเป้าหมายเลื่อนชั้นหรือเปล่าอย่างอื่นไม่ต้องกังวลครับพร้อมทุกอย่างครับ
ครับผมฝากแฟนๆนครปฐมเชียร์สี่เกมที่เหลือหน่อยพี่
ก็ฝากแฟนบอลนครปฐมนะครับก็ทุกเสียงเชียร์ทำให้เด็กมีกำลังใจแต่ฝากนิดนึงนะครับฝากนิดเดียวบางเสียงเชียร์เนี่ยอย่าเอาการพนันเข้ามาครับบางคนบอกว่า
ครับ ฝาก <laughs>
จะตัดนะบางคนบอกว่าผม หนึ่งจุดห้า นะถ้า สองหนึ่ง ผมจะเสียแบบนี้ไม่เอาครับเพราะว่าเจตนาในการเชียร์ของคุณเป็นการพนันอันนี้ผมว่าอย่าอย่าตะโกนออกมาดีกว่า
ครับ
ฝากด้วยนะครับเชียร์กันอย่างสุภาพสนุกให้กำลังใจเด็กครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่ธง